มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องความสวยเดมิสา ลูกสาวของพ่อดอมค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะสำหรับดอมเหตระกูล ที่มีผลงานการแสดงด้วยการเป็นดารารับเชิญในเจ้าพ่อจำเป็นแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ดอมเหตระกูลได้เป็นพระเอกเต็มตัวในอีกหลายเรื่อง อีกทั้งยังเป็นพิธีกรรายการอีกด้วย เรียกได้ว่าเวลานั้นเขาเป็นหนุ่มฮอตแบบสุดๆค่ะ และที่หลายคนทราบกันดีว่าดอมเหตระกูลได้แต่งงานกับก้อยศศิลักษณ์ฝ่ายจำปา มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องดามิสาค่ะ ซึ่งช่วงหลังเราอาจจะได้เห็นผลงานของเขาแบบประปรายนะคะ เนื่องจากเขาได้หันไปเปิดธุรกิจส่วนตัวก็คือ บริษัทบริดไบค์จำกัด ซึ่งนำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทอัมอีกด้วยนะคะ วันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพแสนอบอุ่นของดอมเหตระกูล กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวที่หลายคนยังไม่เคยเห็น จะน่ารักแล้วก็อบอุ่นขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ